สวัสดีครับผมกลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแอดมินโบนะครับแอดมินเพจร้านนะครับสีคิ้วรวมรถนะครับผมวันนี้นะครับผมได้นำกระบะฟอร์ดนะครับตอนเดียวนะครับผมตู้ทึบนะครับผมมาจัดโปรให้กับลูกค้านะครับผมนั่นก็คือนะครับ6งวดแรกนะครับทางร้านของเราซับค่างวดให้ถึง6งวดนะครับ6เดือนกันไปเลยนะครับผมงวดที่7ลูกค้าถึงจะไปจ่ายงวดเต็มนะครับผมนั่นก็คือ6งวดแรกลูกค้าจะจ่ายอยู่ที่ 5,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับลูกค้างวดที่7ลูกค้าไปจ่ายที่ 7,500 นะครับซับค่างวดถึง6งวดไอ้มันหมดโควิดไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับหารถใช้งานวิ่งของส่งของต่างๆนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผม แล้วฟอร์ดคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 ตอนเดียวนะครับตัว standard ของรุ่นมันนะครับผมด้านหน้านะครับเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับไฟหน้าไฮโดรเจนแบบธรรมดากระจังหน้าสีดำจากตัวโรงงานตัวนี้ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับผม ตัวล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะจากตัวโรงงานขอบ 16 นะครับยาง ติดรถมานะครับผมยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกค้าได้จะซื้อเดี๋ยวผมจัดยางให้ใหม่เลย4เส้นนะครับผมตัวรถรอบๆคันทั้งหมดเป็นสีดำนะครับ ตัวรถก็ไม่มีอุบัติเหตุใดๆแน่นอนนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับตู้ทึบที่เราใส่มาให้ลูกค้าใหม่ของใหม่นะครับเราบอกได้เลยว่าเป็นของใหม่แน่นอนเราเพิ่งใส่มานะครับตัวนี้จะเป็นสายรัดนะครับผมแต่ว่าเราใส่ตู้แล้วไม่ต้องรัดอะไรนะเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังครับฝาท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่โลโก้ฟอร์ดไฟท้าย2ข้างเป็นของเดิมนะครับจากตัวโรงงานภายในตู้เปิดให้ดูกันนะครับภายในตู้นี่ของใหม่หมดไม่มีรอย รูรอยแตกรอยร้าวนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้แม็กไลเนอร์ยังคงสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดเพราะว่าเป็นรถตอนเดียวมาเรามาเสริมตู้ให้ใหม่เท่านั้นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับมี option อะไรมาให้บ้าง สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับตัวนี้นะครับเป็นมือหมุนจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับผมและฟอร์ดตอนเดียวนะครับปี 2018 คันนี้ option นะครับมีมาให้พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบถุงลมนิรภัยนะครับชุดเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเข้ากับโทรศัพท์ได้นะครับผมฟัง USB ได้ FM ได้หมดนะครับผมแล้วก็มีระบบ central lock นะครับผม ที่ปกติจะไม่มีอยู่แล้วสำหรับรถตอนเดียวนะครับอันนี้เสริม central lock เข้ามาให้อีกนะครับตัวนี้6เกียร์นะครับผม6เกียร์วิ่งนะครับผมเป็นตัว6เกียร์เครื่องยนต์ 2.2 สำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้ใช้งานมาอยู่ที่ 96,000 โลนะครับผมลูกค้า body ต่างๆ body ภายในนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับผมและตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผม ก็สวยงามนะครับรถวิ่งงานใช้งานมาน้อยนะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหารถใช้งานคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าใช้อีกคันผมแนะนำได้นะครับพลาสติกที่หุ้มอยู่ก็ยังไม่มีแกะออกเลยนะครับผมผ่านการใช้งานมาน้อยรักษาดีนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับผมเดี๋ยวไปชมตัวห้องเครื่องกันครับ ภายในห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้านะครับเท่ากับแคปเลยนะครับผมตัวเครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับทุกจุดน็อตต่างๆไม่มีถอดอยู่แล้วนะครับผมน็อตฝากระโปรงนะครับก็ไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับรอยซีลเม็ดอาร์คต่างๆครับตัวนี้ได้โช้คด้วยนะครับโช้คคู่หน้านะครับจากตัวโรงงานเลยไม่มีติดตั้งข้างนอกนะครับผมน็อตแก้มซ้ายขวานะครับคานหน้านะครับผม ไม่มีขยับแน่นอนนะครับพลาสติกไม่มีชนนะครับพลาสติกตัวที่อยู่คานหน้าก็ยังอยู่ครบนะครับผมสติกเกอร์นะครับผมและตัวรถรอบๆคันนะครับทางร้านเรารับประกันให้สูงสุดว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะตอนเดียวใช้งานนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าใช้แน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับราคาของเจ้า Ford ตอนเดียวคันนี้นะครับปี 2018 นะครับคันนี้อยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวรถสามารถจัดได้เต็มนะครับฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างฟรีประกันรถยนต์นะครับฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจัดผ่านลูกค้ารับรถได้เลยแล้วก็ซับค่างวดให้อีก6งวดนะครับ6งวดแรกลูกค้าจ่ายงวดแค่เพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับเราช่วยกันให้มันหมดโควิดไปเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถไปใช้งานนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับกดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยเรามีรถเข้าใหม่ทุกคันนะครับทุกวันทุกเดือนนะครับผม ไม่ต่ำกว่า 50 คันนะครับและในเต็นท์เรามีรถมากให้เลือกมากกว่า 100 คันแน่นอนนะครับคลิปต่อไปจะเป็นคันไหนลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ